ตัวอย่างระบบป้องกัน C-RAM ที่มีศักยภาพ เช่น Iron Dome ของอิสราเอล หรือระบบอื่น ๆ ที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยใกล้ถึงกลาง ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะกลางถึงไกล ระบบเช่น Patriot S-300 หรือ 400 หรือ THAAD อาจถูกนำมาใช้เพื่อสกัดกั้นจรวดของ PSL-03 ที่อยู่ในวิถีโคจรสูง อย่างไรก็ตาม การใช้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานราคาแพง เพื่อสกัดกั้นจรวด MRL จำนวนมาก อาจไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจ 3. การหาที่กำบังและการเสริมความแข็งแรง บังเกอร์และโครงสร้างเสริมความแข็งแรง การกระจายกำลังและการพรางตัว ซึ่งเป็นยุทธวิธีพื้นฐานโดยทั่วไป เป้าหมายหลักคือการทำลาย PSL-03 ก่อนที่มันจะยิงหรือทันทีที่มันยิงเสร็จ และกำลังเคลื่อนย้าย หรือบรรจุจรวดใหม่ 1. การโจมตีตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ที่แม่นยำ มีระยะยิงใกล้เคียงกัน หรือขีปนาวุธทางยุทธวิธี